เจ้าซีเซิน พระเมตตาใหญ่หลวงเช่นนี้ยังไม่รีบขอบพระทัยอีกเหรอ
หม่อมฉัน ไม่ใช่ ลูกขอขอบพระทัยเสด็จพ่อ ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพะยะค่ะ
ขอได้ทรงโปรด ตอนนี้ ข้าพระองค์จะขอไต่สวนต่อได้หรือยังพะยะค่ะ
ที่ข้าจะพูดมีเท่านี้ ท่านเปา ท่านตัดสินต่อได้แล้ว
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ เจ้าซีเซินจงฟัง ข้าจะใช้กฎหมายต้าซอง ลงโทษให้จำคุก3 ปี แต่ใน3 ปีนี้ แค่ให้กักบริเวณเท่านั้น โดยห้ามออกจากวังอย่างเด็ดขาด ต้องไปถวายพระพรทุกวัน มันศึกษาหาความรู้ เมื่อครบกำหนดเมื่อไรก็จะเป็นอิสระทันที ได้ถวายการรับใช้องค์ฮ่องเต้ต่อไป ข้าตัดสินแบบนี้ จะยอมรับ